ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
แบกมาเลย
เสี่ยบอยมีข่าวดีมาฝาก
อ้าว ได้ยินไหม ไปแบกข้าวหน่อยมืดเอ้ยบ่ได้เด้อ
มีอะไรเนาะป่ะป่ะ อืม
เอา แม่เป็นสมอนชัยพรว่าน้ำท่วมมันก็เลยมาให้
จ้าเออแมน้
โอ ยเนาะ
คอยได้ยินอยู่
ว้าวเนาะ <laughs> ค่ะ
คอยว่าข่าวเบิดเลยเด้อพี่เพชรสมร
เสี่ยบอยนำข้าว
พูดเล่นๆก็ได้กินข้าวอะ
ข้าว
เอาตั้งกันมา
นะ
โอ้ย
นะ
ซอยแน่มืด
เอามายกมามันข่าวมาซอยน้ำท่วม
โอ้ข้าวฉัดด้วย ข้าวฉัด
เออ
ข้าวข้าวเอามาหุง
เอามา
จ้ะ
ข้าว
หุง
ตราฉัด
เจ้าข้าวผัด
ตราฉัดเนาะ
พระเจ้า
ข้าวนะเออ
เออ เอาจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนยกก่อนเนาะ
อ่า
จ้ะ
อ๋อ
อืม
เอาเป็นไงนะ
เอาอันนี้
เอาข้าว
<laughs> นิดหน่อย นิดหน่อย
ไม่ได้ตอนหลายมือ
อ๋อ
อ่าโทษเด้อป้าที่บ้านสักแป๊บหนึ่ง
แล้ว
อะไร
สักแป๊บหนึ่งเออ
จับให้หน่อยอ่า
อ่าอ่าไปไปยืมไปยืมไปยืมอีแบะ
สวัสดีครับ
มาสวัสดีครับ
ลูกนี่ให้เพิ่นอยู่ตรงนี้สว่างสว่าง
ข้าว
เออเออ
นี่เห็นไหมเราถ่ายข้าว
ว้าวนะคะโอ้โห
ค่ะ
ชัดเจนเลย
ข้าววันนี้ชัดเจนเลยตาฉัดเลยนี่นะ
จ้ะ
ตาชัดตาชัดนะคะ
อันบ่ได้มาซอยน้ำถ่วม อันนี้มาอยู่เอามาให้โคกน้องหน้านี่แหละอยู่บ้านของ
ค่ะ
ลุงพลนี่แหละ
กิน เออให้ลูกคนลูกชายเพิ่น
อ่า จากเอ่อแม่เพชรสมรชัยพรเอออเมริกากับแม่สำราญ
ชัยพร
สาธุสาธุกับคุณแม่
สำราญชัยเดช
สำราญชัยเดช
สำราญ
แล้วก็สุขสวัสดิ์ศรีวงศา
แมนครับ
แล้วก็ลินดาชัยพร
อู้ของขนาดเลย
เอาก็คล่องแล้วเนาะ
เขาเขาน่ะเพิ่นสั่งกระสอบใหญ่อยู่แต่มันบ่มีก็เลยเอากระสอบน้อยมันมันจังได้หุง
อันนี้แหละมันจังจับง่าย
ถ้าเอามาหลายยำยำยำมันเป็นม้อนมันตักง่าย
จ้ะ
อันนี้ก็หลายพอแห้งแล้ว
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบกิโล
หกสิบกิโล
เออหกสิบ
หกสิบกิโล
นะคะ
กิโลเพราะว่า
พี่เพชรสมร
อืม
เขาขายยกแพ็คมาเลยนะ
ค่ะ
ใช่ใช่
อืมเป็นหกสิบกิโลแต่ว่าถ้าสอบใหญ่ห้าสิบมันจะเป็นเขาจะยำมันเป็นม้อน
ห้าสิบของก่อย
ค่ะ
แปลว่าเขาเบิร์ตัวแล้วเขาก็กินตัวนั้นกินไปเท่าละน้อย
ห้าสิบ
จ้ะ
ข้าวอย่างดี
อย่างดี
อืม
เกรดเอตาสัตว์ที่เขาไปหุงขายนะ
ค่ะ
ตาสัตว์
อ่ะ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
มะลิ
ค่ะก็เป็นข่าวดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ
ดอกฝ้ายบ่หรือไม่ใช่
แม่เพชรสมร
เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆมาพี่เส้นเยอะ
กับคุณแม่สำราญนะคะ
เอามาดูดิป้าคำใส
จ้ะ
อ่า
อืม
อืม
สำรวจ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 
มาสำรวจสินค้าดู
อ่าอ่าเช็คก่อน
สำรวจ โอ้โหดอกอะไร
เช็คก่อนนะอย่าแม่คำใส
ฮะ
ไหนไม่มีดอกเก้าเก้า
เช็คแล้ว <laughs>
อืมไหน
ก็เก้าเก้าโอ้ข้าวตาชัด
อ่า
ไม่ใช่ตาดอกฝ้ายเด้อ
ไม่ใช่ตาดอกฝ้ายเสียบได้เขารุ่นนี้นะอัตรา
อืม
ข้าวอันนี้กินแล้วแซ่บกินแล้วอายุยืนยาว
ชัด โอ้
อืม เอ้ย <laughs>
กินแล้วไม่มีเจ็บไม่มีจน
อ่ะคุณแม่ก็อวยพรให้อยู่ตรงนั้น
จ้ะ
เออ
แหละคุณ
กินแล้ว
อ่าคุณแม่อวยพร
แม่
คุณแม่เพราะอ่ะโทรศัพท์มาโทรศัพท์
โอ้เพื่อนยังมาคอยอวยพรคอยเลย
เออเอาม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 า
อ่าโทรศัพท์โทรศัพท์
ไปนั่งอวยพรญี่ปุ่นมาโทรศัพท์พอสิถือ
มานั่งอวยพรอยู่ ข้างๆมาผมถือให้
เออ
ให้
เอาผมถือให้
เออเอออ่า
เออนั่งอวยพรนั่นแหละ
เออ
เออเอาอวยพร
อืมเมื่อ
เอามา
อ่ามาทางนี้เสียบอยมาทางนี้ปุ๊มาทางนี้
วานนี้ก็ไปทำบุญให้เพิ่นแล้ว
ปุ๊
อ่า
อืม
ก็
อืม
เข่าหกสิบกิโลเนาะ
ครับขับหกสิบกิโล
ก็สาธุสาธุนะคะ พี่เพชรสมรชัยพร น้องสำราญชัยเดชอ่า อีหยังล่ะสะอีหยัง
ฮะเบา
บ่าวสุขสวัสดิ์เออสุขสวัสดิ์ศรีวงศา
เบาเท่าสุขสวัสดิ์ อ่า ศรีวงศา
แล้วก็ลินดาชัยพร
ลินดาชัยพร
ขอให้ครอบครัวของพี่เพชรสมรชัยพร มีแต่ความสุขความเจริญ ให้เงินข้าววันละเหมือนเม็ดข้าวหกสิบกิโลนี้นะคะ ขอให้หันซ้ายก็ขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้านเด้อคุณพี่เพชรสมร ครอบครัวของเจ้าขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ที่เอาข้าวมาให้อ่าอ่าลุงลุงช่าง แล้วก็ป้าสวนผักนะคะ ก็ขอให้เจริญเจริญด้วยบุญ ขอให้นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหนึ่งหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แกงแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคานข้าวกระเป๋า ไปอะไรในวงนั้นก็ขอให้ได้ เงินหมื่นเงินหมื่นวันละหมื่นละหมื่นนะคะ สาธุสาธุ
สา
พี่หมอนคงจะคิดเห็นอยู่ดอกอันวงอันนั้นอัน
ค่ะ
เออวงกันนั่นละ
นั้นนะรู้
วงเงินวงเงิน
<laughs> วงเงินวงเงิน
เออเอา
จ้
อันนั้น
วงเงิน
า
นะคะก็
โอเค
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอีกครั้งนะคะ พี่หมอนรักคิดถึงเด้อฐานะที่เจ้าไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็ทำอย่างนี้แหละให้คนรู้จักทั้งโลกเลยนะคะพี่ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอ่าทุกคนอ่า
อืม
YouTube ทุกคนหันใจเข้าหันใจออกก็คิดถึงพี่เพชรสมรชัยพรตลอดเวลาเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ด้วยเธอ
สา
อ่า
สาธุสาธุขอบคุณ
ธุสาธุขอให้
ก็
คุณแม่เพชร
สมพรปาก
เรียบร้อยแล้วนะคะ
สมรนะคะ
เมื่อวานนี้ก็ไปทำบุญแล้วนะแม่คำ
อืม
ค่ะขอให้มีคุณแม่
ใสเนาะ ห่อข้าว
เอ่อ เขาเรียกว่ามีกินมีใช้ตลอดไปนะมอบสิ่งดีๆให้กับ
เมื่อวานนี้ทำบุญให้นะคะเมื่อวานนี้นะ
วันนี้ก็เอาข้าวมาส่ง
เอ่อลุงป้าแล้วก็วังปู่นะคะ
หนึ่งนะคะ
ก็มาไว้
แกงขี้เหล็กหนึ่ง
เจ้า
หุง
หม้อ
เจ้า
ข้าวนะ
อืม
จ้ะที่
บ่ได้เห็นอีแม่มา
สอง
เอ่อร้านนะ
นี่เป็น
นะคะ
คะก๋วยเตี๋ยวสมพร
ไม่ไม่ได้คุยไม่
อ่า
ปากไว้
ไม่เห็น
สองก็
ทานกัน
ไลน์นะ
คือ
นะคะจ้ะ
ไม่มีไลน์
แกงหน่อไม้ใส่
ไม่มีไลน์
แต่มีโทรศัพท์โทรมาหา
หมู
แต่
อ่า
คุณแม่จะโทรมาหาติดต่อ
อืม
จะโทรมาหาเป็นปีแล้วได้หูจักกัน
ตลอดนะ
แต่บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันจักเทื่อ
อ๋อ เพราะว่าไม่ได้ไม่มีไลน์เนาะมัน
อืม
แล้วผมก็สิติดต่อหาเพิ่นบ่ได้
ก็จะไม่เห็นนะ แมน
อืม
ถ้าถ้าเพื่อนจะติดต่อมาเพื่อนคือเพื่อนติดต่อมา
แปลก
แม่นให้ผมทำคลิปแบบนี้ล่ะ
เอง
อ่า ถ้าอีแม่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วให้โทรหาผม ผมมีธุระด่วนที่จะคุยนำอยู่เด้อ
ฮะมีธุระด่วน
อ่า เป็นยังไงให้โทรหาผม อืม ให้โทรหาผม อ่า โทรเบิ่งคลิปตอนนี้ล่ะก็ให้โทรหาผมเลย ผมมีธุระด่วนที่จะคุยกับคุณแม่
ถ้าเห็นเสี่ยบอยมานะ
เออ
เพชรสมรชัยพร
ก็จะรู้เลยว่าต้องมีเซอร์ไพรส์จากคุณแม่ส
อ่า
อันนี้ก็
ได้ครับผม
มรนะคะ
อืม
จะฝากด้วยนะคะ
ฮะเอาฝากเอาฝากฝากมาฝากกันครับเอา
อ่ะเอานกมาฝากนะคะ
ฝากกันเนาะ
ก็ให้พี่เพชรสมรโทรมาหาเจ้าด่วนเลย
เออ
เมื่อวานนี้สงสัยว่าโหลดไม่ได้หรือโหลดได้บอกเมื่อวานนี้ไปวัดนะ
โหลดได้
คือ อ่าทำลาบหมูไปหนึ่งหม้อ
เออ
แกงหน่อไม้ไปหนึ่งหม้อ แกงขี้เหล็กใส่อ่าหนังเค็มหนึ่งหม้อ นะคะ แล้วก็ต้มหน่อไม้อีกหนึ่งหม้อไปวัดนะคะ
ไปวัด
แต่เมื่อวานนี้โหลดได้หรือไม่โหลดไม่ได้ก็
ไปทำบุญ กับแม่คำใสเมื่อวานนี้นะพ่อ
เออ
อืม
ฟื้น
ก็แม่ดาก็ชวนว่าแม่ดาไปเอาบุญด้วยกัน พ่อฟื้นก็ไป พ่อฟื้นไปแล้วก็ไปรับพรรับอะไรแล้วก็ไปกวาดวัดเนาะ
เลยไปกวาดวัด
เออทำความสะอาดให้แล้วนะพี่หมอน ก็โทรมาหาลูกชายเจ้าด่วนเลยนะ
อ่า
ที่เจ้าอ่าไม่มีไลน์ไม่มีเฟซ
แม่นจักสิติดต่อว่าจั่งใด
ก็เลยอุกอัง
ก็ต้องได้เว้าในโทรศัพท์นี่แหละ
เออ นั่นแหละ ข้าวค่อยก็ซื้อมาแล้วนะห้า
อืม
ก็ชมในคลิปแม่คำใสแล้วก็คลิปแม่ดาเด้อไปทำบุญเมื่อวานนี้นะคะ
สิบนะคะ ก็กินก็เอามาเมื่อวานนี้ก็กินในครัวก็กินยังไม่หมด
แต่ว่าเนื้อหมูน่ะป้าคำใสเอามาก่อนหน้านั้นแล้ว
จ้า เอามาก็
อืม
อ่าย่าชิอ่ากระดูกข้างย่าชิอ่อมใส่ผักอีเลิศ
อ่า
แล้วอะไรมันอีกฮะ
แก้ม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 
<coughs> ไทยบ้าน
แก้มแก้ม
แก้มมันก็เขาไม่รู้อันนี้นะเขาทอดบอกแก้มมัน
แก้มหมู
ยังอยู่ยังอยู่
เนี่ยยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ช่องฟิตอยู่
อืม
เพราะว่าเราแกงวันนั้น โอ้อร่อยมากเลยนะ
อร่อยอร่อย
อ่ากระดูกข้างนะก็เลย
แกงใส่ผัก
ขอบคุณมาก
อีเลิศ
แต่มันคือบางครั้งน่ะโหลดไม่ได้นะ
เฮ้ยเขามาขายอะไรนะ
อ่า โทรศัพท์ป้าคำใสของทุกคนก็เหมือนกันเนาะ
มาขายอะไรทำไมไม่เข้ามา
อืม
ก็ขอบคุณมากเด้อพี่เพชรสมรเหลืออีกหนึ่งนาทีก็ถึงแปดแล้ว
ครับ มายังจะเสริม
นะ
เออสิมาขายยัง
ก็ จำไว้นะพี่หมอน โทรมาทุกวันทุกวันมาหาอาเสียบอย เดี๋ยวจะไปสั่งกับลูกชายเจ้า ค่อยก็บางทีก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้ก็ไม่ได้รับ
อ่า
มือก่อนนะก็คุยทั้งวันเด้อ
อ่า
เออ ก็บอกว่า กินให้มันอิ่ม
ปวดนะ
บ่พ่อกินกับไปเอาอีกโอ้ย
แม่นครับเออ
เดี๋ยวข่อยสิเอาอันนั้นไปพาท้องเล่ากินซะดอก
อืม
<laughs> กินหมูหลาย
กินหมูเนาะอ่าโอเค
เออ กินหมูเพิ่นว่าออกไปเอา
ก็ดีใจด้วยนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ก็เลย เดี๋ยวจะบอกให้เจ้าเด้อ
เอฟ ซีทุกท่านมากค่ะ
ว่าให้พี่เพชรสมรนะโทรหาเจ้าเลยสั่งไว้ว่าให้เท่านั้นกิโลเท่านี้กิโลก็ว่ากันไปโลด
นะคะ ขอบคุณนะคะขอให้คุณแม่เพชรสมรสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ครับ
แต่เรื่องข้าว
ค่ะ